มีชุดแผงไฟเรือนกระต๊อบคนงานนะครับมีหลายระบบเดี๋ยวจะมาแนะนําให้ดูว่ามีกี่ระบบนะครับเริ่มจากซ้ายมือสุดเป็น DC ซีไฮโวล t นะครับ6แผงอนุก,กรม6สตริงนะครับต่อคู่กันหมายถึงว่าจ่ายจากโรงไฟฟ้าของเอดีสันมาเป็น6 220โวลต์ดี bon <n> ชุดหนึ่งก็จะมาจ่ายให้กับปลั๊กนะครับสำหรับชาร์จโทรศัพท์ชาร์จไฟฉายแล้วก็อีกสายหนึ่งนะครับเส้นนี้ ก็มาเข้าทีวีสมาร์ททีวีแล้วก็เข้าดาวเทียมนะครับโดยเป็น DC ได้เลยนะครับตอนนี้แรงดันอยู่ที่220โวลต์ DC อันนี้ชุดนี้นะครับส่วนคัตเอาตัวนี้นะครับจ่ายไปให้กับอินเวสเตอร์ด้านหลังสำหรับผลิตนะ้ำประปากับตู้เย็นนะครับใช้ตอนกลางวันเท่านั้นชุดนี้จะเป็น18โวลต์หนึแผง150วัตต์สำหรับแสงสว่างชาร์จลงแบตเตอรี่ด้านล่าง นะครับตัวนี้ก็จะเป็นคัดเอาหลังเต่าสำหรับในกรณีไฟที่นี่มีปัญหาที่เป็น AC ก็จะขอไฟอ2 2 6 v โวลต์ AC ตัวนี้ซ้ายมือจะเป็นจากโรงไฟฟ้าของเทสลาส่วนขวามือ220 2 2 0 v โวลต์อันนี้จะเป็นของช่างวุฒินะครับเป็น AC ก็จะจ่ายให้ชุดเบรกเกอร์ AC ให้กับปั๊มน้ำนะครับเป็นทำน้ำประปาแล้วก็อันนี้สำหรับตู้เย็นเราใช้ตู้เย็นให้ทำงานแค่เช้ากับ ถึงเย็นเท่านั้นเองนะครับโดยอินเบอร์เตอร์ช่างวุฒอยู่ด้านหลังนี้สาหรับผลิตน้ำประปากับตู้เย็นอันนี้เรือนลูกน้องนะครับสามารถแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับทีวีตู้ตเย็นแสงสว่างีางใช้12โวลต์ไม่เกี่ยวข้องกับเอซเลย